สวัสดีเหลาเหลา
สวัสดีเหลาเหลา แก้วค่ะ
กิ่งค่ะ
ซันครับ
วันนี้นะคะเราจะมาทำ popcorn กันโดยที่นี่เรามีเครื่องทำ popcorn อันนี้แก้วเพิ่งซื้อมาใหม่ราคาเท่าไหร่นะ
299 บาท
เกิดว่าอยากกินเพราะว่าตอนนี้มันมีแบบ gift voucher ใน Shopee ใช่ปะที่บอกว่าซื้อ popcorn โรงหนังในราคา19 บาทเราก็ช่วงนี้มันออกไปไหนไม่ได้เนอะเราก็เลยอยากลองทำกันดูว่าเราสามารถทำ popcorn โรงหนังได้เองหรือเปล่าแต่วันนี้เราจะ challenge เพิ่มอีกอันนึงคือทำ popcorn ที่เป็น garlic popcorn เป็นแบบคาราเมลเนยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูกันเริ่มจากเครื่องเนี้ยมันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ครับแล้วในส่วนของเมล็ดของเราวันนี้กันนะครับ พวกเราก็เลือกเป็นเมล็ด2ชนิดมา ชนิดแรกเนี่ยเป็นเม็ดกลม ดูไหม ชนิดที่2นะครับ เขาเรียกว่า PC Major ความแตกต่างของมันเนี่ย ถ้าเป็นตัว PC Major เนี่ย มันจะเป็นชนิดเรียว นี้เห็นไปครับปลายหัวแหลมๆ มันจะมีปลายหัวแหลมๆ เมื่อมันคั่วออกมาแล้วเนี่ย มันจะแตกออกมาเป็นเหมือนปีกผีเสื้อ ส่วนตัวอีกตัวนึงนะครับของเราเนี่ยที่เราเอาโชว์กันเนี่ยเมล็ดกลมก็ตามชื่อเลยครับ เมล็ดมันจะกลมหัวมันจะไม่ค่อยแหลมมันจะมนๆ อันนี้มันจะออกเหมือนคล้ายๆดอกเห็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า2อันนี้มันแตกต่างยังไง ความรู้เสริมเพิ่มเติมนะครับ popcorn เนี่ยมีมานานมากกว่า 5,000 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ต้นตำรับจริงๆเนี่ยอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือ ก็คือเป็นพวกอเมริกัน native หรืออินเดียแดงนั่นเองที่เราเข้าใจกัน หลังจากการรุกรานของอังกฤษเข้ามาเนี่ยอินเดียแดงเนี่ย เอา popcorn ใส่ในถุงหนัง ถุงใหญ่เลยไปเป็นเครื่องบรรณาการให้คนอังกฤษทางฝั่งยุโรปก็เลย รู้ว่ามีเมนูเนี้ยที่ชื่อว่า popcorn คั่ว
เดี๋ยวเราจะมาลองเม็ดกลมกันก่อน ฟรึบว่าจะเป็นหัวเห็ดไหม วิธีทำก็คือตัก popcorn ใส่ถ้วยแบบนี้ลงไป
กระเด็นออกมาเลยค่ะ เย่
ปึ๊บ อันนี้คือเขากะตวงไว้เนาะ เสร็จแล้วก็กด ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ใช้เวลาไปทั้งหมด
ดูหน่อย
ใช้เวลาไปทั้งหมด1นาที42วินาที
แล้วเราก็ได้ popcorn แบบนี้เลย
ว้าว
แบบที่ซันบอกไปนะครับ อันเนี้ย มันจะเอกลักษณ์มันก็คือจะเป็นเสมือนเห็ด ให้เขาดูเอกลักษณ์ก่อนก็คิด ยื่นให้คนดูดูตรงนี้ก็ได้ในกล้องเนี่ย เนี่ยครับ เป็นหัวเห็ดอย่างนี้ นี่คือเอกลักษณ์ของมัน เขาเรียกว่าคราวก้อนๆกลมๆตามชื่อ
แล้วมันก็เฮ้ยมันดีมากมันเหมือนตาเล็ดเลย เราทำข้าวโพดเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ต่อไปเรามาทำคาราเมลกันต่อ เริ่มจากใส่น้ำตาลก่อน เราก็ใส่ประมาณนึงตามใจชอบ
ใส่เยอะแค่ไหน
ริง เราจะทำเป็นซอสคาราเมล พอแล้วก็ใส่น้ำเปล่า พอ เสร็จปุ๊บเราก็เปิดไฟเลยจ้า เขาบอกให้ทำได้แค่นี้ เขย่า นี่เป็นครั้งแรกที่เราทำคาราเมลเลยนะ อันนี้พอมันกลายเป็นคาราเมลสีน้ำตาลเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ยกลงปุ๊บแล้วเราก็ใส่นมทันทีเลย พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็เอาขึ้นมาตั้งเตาต่อแล้วก็คนคนคนจนมันเหนียวแล้วมันก็ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราค่อยใส่เกลือกับเนยตอนสุดท้ายตอนยกลง ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะทุกคน พอเสร็จปุ๊บเราใส่นมทันที
หรอ
ปึ้ง ทุกคนลุกออก เขาบอกมันจะกระเด็น
เอ้า
อ้าว
ชิบหายแล้ว
เขาบอกต้องให้ระวังตัวดีๆนะ เราก็รีบคนเลย ยกลงก่อน
กระเด็นเลยเหรอ
เขาบอก
ค่อยๆเท
เยอะไหม
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปล่อยให้มันเย็นแล้วเราก็ใส่เนยแล้วเรามาคลุกกันจ้ะ แล้วเราก็เทใส่ข้าวโพดเลย แล้วเราก็ต้องคลุกเลยเนาะ
เทกระจายกระจายหน่อย
คลุกเสร็จ เราก็ไปเข้าเตาอบต่ออีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะทั่วๆกันประมาณนี้ ปิ้ง
ขอลองชิมสิ
เราชิมแบบหัวเห็ด
อืม
อร่อย
ดีมากเลยทุกคน แต่ว่ามันตอนนี้มันกำลังจะเหนียวอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องเอาไปเข้าเตาอบอีกทีนึง แต่ทีเนี้ยเราจะไปเข้าเตาอบลมร้อนนะ เพื่อแบบย่นระยะเวลา ไป เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกัน
เดี๋ยวไปดูกัน
นี่เรากำลังจะเอาเข้าเตาอบลมร้อนนะ ไฟของเราเรากะเป็นแบบขนมแล้วกัน นี่ 160 แล้วก็ไป ใช้เวลาประมาณก่อนนะ 160 เอาแค่ 15 นาทีพอ
สวัสดีครับขอเชิญพับกบ
เฮ้
พบกับ
เฮ้ ถูกแล้ว
<laughs> ถูกแล้ว มันเป็น popcorn ที่พวกเราทำเสร็จแล้วนะครับนี่
จะบอกว่าเมื่อกี้มันมีเยอะกว่านี้เว้ย แต่ว่าพอทำไปมันก็กินไป อร่อยมากอะ เราจะมาสรุปรีวิวให้ฟังนะ คือเครื่องเนี้ยที่ซื้อมาในราคา200เท่าไหร่นะ 99 299 บาท คือแบบโคตรดีเลยเว้ย เราไม่ต้องมานั่งจุดใช่ป่ะ แล้วอันเนี้ย ระยะเวลาที่มันทำ popcorn อะ ไม่เกิน3นาทีอะ
หนึ่งนาที
แล้วเราก็จะได้กิน
หนึ่งนาทีครึ่ง
1 นาทีกว่าเสร็จแล้วอะ แล้วเราก็จะได้กิน popcorn แบบ จุกๆแบบเนี้ย อันนี้คือเราทำประมาณ4รอบนะ มันก็ได้อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ได้อันนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ยังมีอยู่ที่ในเครื่องหม้ออบลมร้อนอีก คือแบบดีมากเว้ย แล้วก็ ข้าวโพดเราซื้อมาแบบ หลักไม่เกิน100อะ แล้วก็น้ำตาลอีก
อืม
ตีให้สัก30 บาท รวมๆแล้วนะ เราได้ประมาณสามกระจาดใหญ่ๆอะ
อืม
ในราคาที่ไม่ถึง200 บาท
มันทำให้แบบพวกเราก็คิดนะว่า มัน เป็น activity ในครอบครัวด้วยแล้วก็เวลาทำเนี่ย ได้มีการทำอะไรร่วมกันได้มีการช่วยกันทำแล้วก็ราคาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันถือว่าถูกกว่าเราไปซื้อทานเยอะแต่ว่าถ้าซื้อทานมันอาจจะเป็นแบบ
อืม
อร่อยตามแต่ละแบรนด์ของเขาเนาะแต่อันเนี้ยมันก็ รังสรรค์โดยพวกเราเองได้
อืม
ว่าพวกเราจะเอารสชาตินี้รสชาตินู้นลองทำนู่นนี่ซึ่งมันไม่มีในตลาดแน่นอนสมมติเราอยากทำรสชาตินี้รสชาตินี้คิดกันเองและทำกันเองเลย
อืม
ก็สรุปโดยคร่าวๆก็คือ ดีครับเครื่องนี้คุ้ม ก็ลองไปหากันได้ใน Shopee
แล้วครั้งหน้าเราจะมาทำ popcorn รสอะไรอีก เดี๋ยวก็มาลองดู เดี๋ยวเราขอไปดู inspiration ก่อนว่ามีแบบไหน
หรือเพื่อนๆอยากให้เราทำรสอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูเป็นอันสุดท้าย อันนี้คือ แบบเมเจอร์ที่เขาบอกเป็น butterfly ใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็นแบบเม็ดกลมที่เขาเรียกว่า garlet popcorn
เอองั้นอีกเรื่องเลยแล้วกัน สามคนเนี่ยเราเนี่ยถ้ากินระหว่างสองอันเนี้ย
โชว์พร้อมกัน
ชอบแบบหนึ่ง สอง สาม
เย้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสวัสดีเหลาเหลา
เหลาเหลา
ซันครับ
จริงค่ะ
แก้วค่ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
สวัสดี เหลาเหลา
เหลา